คือ25ที่ขอเนี่ยขอมาฟังคำสั่งก่อนแต่
ครับขอฟังคำสั่ง
อัยการบอกไม่ต้องฟังแล้ว
ครับ
นะครับไปพบกันนะมาแล้วก็นำตัวไปที่ศาลขั้นตอน 18เป็นยังไงครับ
ก็คือ ครับเป็นกระบวนการพาตัวไปฟ้องนะครับก็คือ
ครับ
ให้อดีตนายกเนี่ยมาที่สำนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญานะครับเพื่อรับฟังคำสั่งตามนัดนะครับก็คือฟังอย่างเป็นทางการก็อ่านให้ฟังเสร็จแล้วอัยการจะนำตัวไปฟ้องต่อศาลพร้อมคำฟ้องนะครับแล้วก็ไปที่ศาลอาญาเลยนะครับแล้วก็เมื่อฟ้องแล้วเมื่อศาลรับนะครับก็จะออกหมายขังนะครับและจากนั้นอดีตนายกก็ต้องประกันตัวครับ
ครับ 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 ไปยื่นประกันตัว ครับกับศาลจะรับหรือไม่ก็เป็นเรื่องของศาลนะ
ครับ
ว่าแม้ว่าอัยการจะรับและก็คำร้องแล้วก็เห็นชอบกับตำรวจว่าส่งฟ้องแล้วเนี่ยนะส่วนศาลมีสิทธิ์รับหรือไม่รับแต่แนวโน้มรับทุกคดีใช่ไหม
ครับ ครับ ชรับผู้คดีครับ
รับทุกคดีในเรื่องของ112 รับไว้ก่อนรับแต่ไม่ได้บอกว่าผิดหรือไม่ผิดนะ
ฮะ ครับ ครับ
รับนี่ต้องไปไต่สวนมูลฟ้อง
ครับ
แล้วก็ ว่า จะให้ประกันตัวหรือไม่นะครับแต่โดยส่วนใหญ่เวลาท่านอัยการซึ่งเป็นทนายแผ่นดินเนี่ยไปส่งศาลศาลจะรับฟ้อง
ครับ ใช่ครับก็คือพอ อัยการเนี่ยถือว่าดำเนินการมาแล้วนะครับจะไม่มีขั้นตอนการไต่สวนมูลฟ้องแล้วครับก็คือต้องรับเลยนะครับ
ครับ ครับ แต่ดูเหมือนว่าคดีนี้คดี112อ่ะขั้นแรกเนี่ย
ครับ
ชั้นแรกถ้าไปส่งศาลเนี่ยศาลรับฟ้องแต่ให้ประกันตัวทุกรายนะ
ครับ
ให้ประกันตัวยกเว้นว่าไปทำผิด
ผิดซ้ำผิดซ้ำ
เงื่อนไขการประตัวเงื่อนไขการประกันตัวใช่ไหม
ใช่ครับครับ
เขาเวลาประกันตัวเขาจะมีเงื่อนไขนะห้ามไปเคลื่อนไหวนี่
ครับ อืม
เราดูอย่างนักเคลื่อนไหวที่เป็นน้องๆนักศึกษาเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ศาลไม่ให้ประกันตัวนะพี่ก๊อฟ
ให้ประกันครับให้ประกัน
ให้ประกันบางคนเนี่ยให้ประกันแล้ว ศาลก็จะออกเงื่อนไขห้ามไปกระทำการตามคดีที่
ครับใช่ครับ
ถูกฟ้องเนี่ยต่อในระหว่างพิจารณา
ครับ
ก็ไปทำ
ครับ
ไปท้าทาย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ได้ไปโทษน้องๆน้องๆที่เคลื่อนไหวเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นการถูกถอนประกันนะ
ครับ
ถูกถอนประกันไม่ใช่ศาลไม่ให้ประกันนะ
ครับ
บางคนเนี่ยบางพรรคการเมืองหรือนักเคลื่อนไหวบางคนไปใช้คำพูดผิดว่าไม่ให้ประกันตัวไม่ใช่
ครับ
เขาให้ใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่ก๊อฟเคยเจอไหมว่าไม่ให้ประกันตัว
ก็ไม่มีนะครับก็คือว่าคดีลักษณะเนี้ยจริงๆก็คือให้ประกันตัว
ครับ
ทีนี้พอให้ประกันมันมีเงื่อนไขอย่างที่พี่ช้างว่าถ้าไปทำผิดคือไปทำแบบเดิมอ่ะซึ่งยังไม่ได้พิสูจน์ว่าผิดหรือถูกเนี่ย
อ่า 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 ครับอันนี้ก็ต้อง
มันก็จะวุ่นวาย นะครับ
ให้ความเป็นธรรมกับกระบวนการยุติธรรมนะของไทยว่าอย่าไปประดิษฐ์คำพูดว่าเขาไม่ให้ประกัน
ครับ ครับ
แต่ที่ผ่านมาเขาให้ประกันแล้วไปทำผิดซ้ำแล้วเขาถอนประกัน
ครับ
เท่านั้นเองนะครับทนายของคุณทักษิณนะครับคุณวินยัต
ถูกครับ ชาติมนตรีครับบอกว่า
ชาติมนตรีนี้ทนายเก่าแก่เลยนะ
ออกมายืนยันว่าคุณทักษิณป่วยจริงนะครับเพราะว่ามันก็มีข่าวมีกระแสไปวิจารณ์ท่านนะว่าไม่ได้ป่วยจริงก็บอกว่าเป็นโควิดเนื้อตัวร้อนต้องรักษาตัวเจอกันก็เสียงแหบนะครับ
ครับ ก็เจอคุณทักษิณเนี่ย เรียกว่าปรากฏตัวในสาธารณชนครั้งสุดท้ายที่วัดสวนแก้วใช่ไหม
ครับ ครับ
วัดสวนแก้วนี่วันไหนวันอาทิตย์
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มา รู้ผลว่าเป็นโควิด
ครับ
นี่หมายถึงที่ทนายบอกนะ
ครับ
วันอังคารวันพุธนี่นะ
ใช่ครับ
ก็ 3วันระยะเวลาใกล้เคียง
ครับ
นะครับที่โควิดออกผลนะ
ครับ
ทีนี้ความเป็นไปได้เป็นไปได้ไหมก็ไปโคราชวันเสาร์
ครับ
เจอผู้คนเยอะ
ครับจริงๆก็เดินสายเยอะด้วยนะครับ
เพราะไม่รู้ติดจากไหนติดจาก
ครับ
ก็คงสองที่แหละ
ครับ
ถ้าไม่โคราชถ้าติดจริงนะ
ครับ
ถ้าไม่โคราชก็วัดสวนแก้วเพราะว่าเจอผู้คนเยอะนะครับ
ครับวัดสวนแก้วครับ ครับ
ไปย้อนดูหน่อยว่าคุณทักษิณเจอคดี112เนี่ย มันมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างไรครับตั้งแต่ปี 52เลยนะ
ครับอย่างที่เล่าให้ฟังตั้งแต่ปลายปี52ครับตอนนั้นนะครับตอนนั้นก็คือเพิ่งออกจากประเทศไทยไปนะครับหลังจากเคยกลับมาแล้วก็เดินทางออกไปนะครับแล้วก็ไปให้สัมภาษณ์สื่อเกาหลีใต้ครับ
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ไปพูดมีลักษณะว่าพาดพิงสถาบันนะครับแล้วก็พอปีแต่คดีเนี่ยมันยังไม่เริ่มมาเริ่มในปี58โดยคสช.เนี่ยไปแจ้งความเอาผิดนะครับ
ครับ คือถ้าไปเริ่ม62นี่หมดอายุนะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
หมดอายุความเขาเลยเอาปี58เลย
ครับ
นะครับ
แต่ว่าข้อต่อสู้ของฝั่ง คุณทักษิณเนี่ยก็คือว่าคลิปตัดต่อ
คลิปตัดต่อไม่ใช่ของจริง
นะครับ ครับ
นะไม่ใช่คลิปทั้งหมด
ครับ
ไม่ได้ฟังสาระทั้งหมด
ใช่ครับ
ต้องเอาของจริงมาพิสูจน์นะครับคดีอดีตนายกทักษิณจะเป็นยังไงครับ
ครับ ครับก็คือทีแรกเนี่ยยังมาลุ้นว่าจะสั่งเลื่อนหรือไม่นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่มีเลื่อนแล้วก็คือพอไปวันที่18เนี่ยก็คือพาตัวไปฟ้องเลยนะครับช่องทางยังมีก็
ครับ ครับคือ คุณทักษิณอยากเลื่อน
ใช่ครับอยากเลื่อนอีกแต่ไม่ได้แล้วช่องทางยังมีคือขอความเป็นธรรมเพิ่มมายื่นขอได้
แต่ไม่ให้เลื่อน ครับ
นะครับแต่อยู่ที่อัยการว่าจะลงความเห็นหรือไม่ครับ
มีข่าวลือด้วยใช่ไหม
ครับ
ว่า พอสั่งฟ้องแล้วคุณทักษิณ หนีออกนอกประเทศข่าวลือเยอะเลยนะแต่ว่ามีคนใกล้ชิดคุณทักษิณยืนยันว่าไม่จริง
ครับมีข่าวลือมีข่าวลือใช่ครับ ใช่ครับ
ยังอยู่นะครับทนายใช่ไหม
ใช่ครับ
ยืนยันว่าไม่มีนะครับ
ครับ นี่นะครับเพราะว่านี่นะครับเรายังไปสรุปเส้นทางคดีมาให้ดูนะครับมีอีก8ขั้นตอนนะครับแล้วก็ข้อ8นะครับที่ต้องขีดเส้นใต้คือยังมีช่องลอดแม้จะเล็กมากนะครับก็คือว่ายื่นคำร้องขอความเป็นธรรมเพิ่มเติมซึ่งจะเป็นเหตุให้เปลี่ยนแปลงคำสั่งได้นะครับคือร้องไปที่อัยการสูงสุดในก่อนที่จะพาตัวไปฟ้องคือต้องมายื่นวันนั้นเลยวันที่18นั่นแหละ
ครับ นะ นะ ครับ อ๋อก่อนวันที่ 18ตอนวันที่ 18เนี่ยฮะ
นะครับ ใช่ครับ
ว่ามีเหตุใหม่
ครับ
มีเหตุใหม่นะเหตุเดิมนี่ไม่ได้แล้ว
ครับ มีหลักฐานใหม่พยานหลักฐานใหม่ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนคำสั่งได้
มีหลักฐานใหม่ ใช่ว่าเฮ้ยคดีไม่ได้เป็นอย่างคลิปเต็มเป็นอย่างนี้
นะครับ ใช่ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่สอบมาเนี่ยไม่ได้ดูคลิปเต็ม
ครับ ครับ
ไอ้อย่างนี้
ครับ
ถือว่าเป็นเหตุใหม่ไหม
ใช่ครับก็ถ้าเผื่อย้อนเปรียบเทียบก็คือเหมือนกับคดีของคุณบอสกระทิงแดงนะครับที่ตอนนั้นยื่นขอความเป็นธรรมหลายครั้งแต่อันนั้นคือยื่นมากจนทางอัยการปฏิเสธคือสั่งหยุดนะฮะเพราะยื่นเยอะเกินไปบอกว่าเป็นการประวิงคดีครับ
โอเค ครับ ครับ คดีนี้นะ
ครับ
ถามว่าต้องขอความเห็นท่านนายกไหมต้องขอ
ครับ ต้องขอ
นักข่าวขอธรรมดาเพราะว่า
ใช่ครับ
ก็เรียกว่าเป็นอะไร ก็อยู่ในโควต้าเขาอะนะครับคุณเศรษฐาทวีสินว่าไงครับ
ใช่ครับ ครับ ครับบอกว่าตอนนี้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วเป็นหน้าที่ของฝ่ายจำเลยก็คือคุณทักษิณนะครับอาจจะต้องไปชี้แจงให้ชัดเจนและเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามขั้นตอนที่ถูกต้องครับ
ครับไปฟังเสียงคุณเศรษฐาทวีสินเรื่องนี้ครับ
ครับ
ท่านทักษิณเองผมเชื่อว่าตอนนี้ก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วนะครับก็เป็นหน้าที่ของทางฝ่ายจำเลยที่ต้องไปชี้แจงให้ชัดเจนนะครับก็ขอให้มันเข้ากระบวนการยุติธรรมแล้วเป็นไปตามกระบวนการเป็นไปตามขั้นตอนที่ถูกต้องนะครับ
ปฏิเสธไม่ได้ว่าพรรคเพื่อไทยคุณทักษิณรวมไปถึงรัฐบาลอาจจะแบบว่ามี คล้ายๆกับว่า เป็นกลุ่มเดียวกันที่ประชาชนมองนะคะจะกระทบต่อภาพลักษณ์ของรัฐบาลด้วยไหมกับคดี112ของคุณทักษิณ
ผมเชื่อว่าไม่นะครับเพราะนี่เป็นคดีบุคคล นะครับแต่ว่าแน่นอนถ้าเกิดถามว่าขอโทษกับพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทย ในแง่ของบุคคลก็อาจจะขอโทษคนจิตใจของท่านหัวหน้าพรรคนะครับอันนี้ต้องไปถามกันเองนะครับแต่เชื่อว่าในแง่ของพรรคการเมือง ในแง่ของคุณทักษิณในแง่ของรัฐบาลนี่ผมว่าแยกแยะกันชัดเจนนะครับ
ครับ
นอกจากความเห็นของนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยเรื่องที่พรรคก้าวไกลเคลื่อนไหวจะขอนิรโทษกรรมกันในคดี 112เนี่ยคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนบอกยากขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือถูกจับมาโยงกันคือทีแรกมีคนมองเผินๆว่าเอ๊ะอย่างนี้ก็น่าจะง่ายเพื่อไทยก็น่าจะเอาด้วยปรากฏคุณชัยธวัฒน์บอกว่ามีอุปสรรคมากขึ้นฮะหลังจากที่คุณทักษิณถูกฟ้องเนี่ยนะครับปฏิเสธไม่ได้ว่ากรณีนี้จะทำให้การเสนอนิรโทษกรรมมีปัญหาทางการเมืองมากขึ้นเพราะกระแสต้านอาจจะเยอะ
ใช่ ก็ กระแสต้านเยอะแล้วก็เดี๋ยวใครไปเสนอคือตอนนี้พรรคก้าวไกลไม่กล้าเสนอแล้ว
นะครับ ครับ
เพราะศาลสั่งไปแล้วศาลสั่งว่าหยุดการกระทำ
ใช่ครับ ครับ
ถ้ากระทำอีกเนี่ยไอ้เนี่ยไปไอ้ยุบพรรคไม่ต้องพิ้วถึงละ
ครับ
ยุบแน่แล้วคนไปเคลื่อนไหวเสนอชื่อเนี่ย44
ครับ
คนนะ
ครับ
ยังติดบ่วงอยู่ใช่ไหมเพราะเขามีคนไปยื่นที่ปปช.แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ มีครับมีครับเรื่องมาตรฐานจริยธรรมอันนั้นนะครับ
นะครับ ไปดูหน่อยฮะ3กรรมาธิการเรื่องพรบนิรโทษกรรมนะร่างพรบนิรโทษกรรมนะที่ทำอยู่
ครับ ครับ
มาจากโครงสร้างยังไงครับ
ครับมีกรรมาธิการทั้งหมด35คนก็มาจากทุกพรรคนะครับแล้วก็ครม.คณะรัฐมนตรีด้วยนะครับก้าวไกล8คนเพื่อไทย8คนเท่ากันภูมิใจไทย4คนแล้วก็ที่เหลือเป็นพรรคเล็กๆครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็อยู่ระหว่างดำเนินการครับ
เรื่องนี้ก็อาจจะชะงักงานอย่างที่คุณชัยธวัฒน์บอกนะเพราะทุกคนก็เอ้ย
ใช่ครับ
ไม่ทำดีกว่า
ครับเพราะว่าจริงๆมันจะถูกมองเป็นเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนด้วยหรือเปล่านะครับที่พรรคการเมืองไหนเสนอ
คือเขา อาจจะแบบว่าเขาอันเนี้ยพรบนิรโทษกรรมที่ส่งไปร่างเนี่ย
ครับ
ไม่มีเรื่อง112นะ
ใช่ครับ
แต่พรรคก้าวไกลอยากจะแปรยติให้มีตอนนี้ก็คือว่าพรบนิรโทษกรรมอาจจะออกมาได้แต่ข้อความเรื่อง112ไม่มีเด็ดขาดแล้วตอนนี้นะครับ
ครับใช่ครับ อืม ใช่ครับใช่ครับ
คดีของคุณทักษิณจะไปผูกโยงคดีของนายกรัฐมนตรีเรื่องของการตั้งคุณพิชิตชื่นบานยังไงครับ
ครับก็คือว่า อันนี้เขามองในภาพใหญ่ก็คือมันเป็นนิติสงคราม2เรื่องพร้อมๆกันนะครับอย่างที่พี่ช้างเกริ่นในตอนต้นรายการนะครับก็คือว่า1ก็คือคุณทักษิณโดนก่อนก็คือ 18 มิถุนายนนี้ก็ต้องลุ้นนะครับไปฟ้องศาลอีกคดีหนึ่งก็คือเรื่องที่40
อ่า อืม ครับ ครับ อ่า ครับ
สวเขาร้องนะครับสอยท่านนายกไว้
อืม อืม อืม
นะครับเรื่องไปตั้งคุณวิชิตอันนี้เนี่ยก็อยู่ในระหว่างส่งคำชี้แจง
ครับ อ่ะ อันนี้แหละ
ครับ
ที่พี่ก๊อฟเล่าให้ฟังเนี่ยมันมีนัยยะตรงที่ว่าถ้าเกิด เรื่องของคุณทักษิณเนี่ยนะครับโดนดำเนินคดีศาลเกิดไม่ให้ประกันตัวด้วยนะสมมุติเนี่ยไปขนาดนั้นเนี่ยมันจะถูกกับพือว่าดีลมันล้มแล้ว
ครับ ครับ ดีลล้มใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครต่อใครก็จะบอกว่าเอ้ยงั้นเขาไม่เอาเพื่อไทยแล้ว
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ
มันก็เลยเช็คไปหมดเลยวิเคราะห์กันหมดเลยนะตอนนี้ผมก็รับโทรศัพท์บ้าง
ครับ
เวลาไปนัดคุยกับใครก็ต้องคุยเรื่องนี้จริงๆมันเป็น
ใช่ฮะ
talk กับเดี๋ยวกำลังคิดอยู่ว่า
ครับ
น่าจะมีคุยแบบ Exclusive Talk อีกสักที